ซ้อมมาหลายสิบปีแล้ว
ซ้อมเรียบเรียงไว้นะครับแต่ไม่ได้ใช้สักทีฮะ
ค่ะ ค่ะอ่ะยังไปไม่ไกลเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวพาไปกินใกล้ๆแถวแถวถนนพระยาสุเรนนะคะคุณกำภูอาจจะรู้จักใช่ไหม
ครับ
เขาเรียกถนนพระยาสุเรนถูกไหม
ถนนพญาสุเรน
เข้าซอยไปนิดนึงนะคะจะอยู่ซ้ายมือ
ครับ อือฮึ
ร้านนี้นะคะชื่อร้านครัวแม่ปาร์ตี้
อ๋อ
ครัวแม่ปาร์ตี้ขายอะไรคุณกำภูไปดูกันเลยนะคะอ่ะ ไปดูค่ะ นี่ค่ะเราก็ไปเดินอยู่แถวคลองพระยาสุเรนนะคะ เป็นร้านแกงใต้นะคะคุณกำภู ร้านแกงใต้ แต่ข้างหน้าเขาจะมีขายขนมครกขายหมูสะเต๊ะด้วย
คือครบค่อนข้างจะครบวงจรเลยนะ
คือพอกินเผ็ดๆก็ต้องมีขนมหวาน
มีขนมนี่ ดูเขาเรียกอะไรเนี่ย
ขนมครก
ขนมครกเขาเนี่ยมีหน้าเผือกหน้าข้าวโพด
ใช่คุณกำภูก็เป็นคนแคะนะคะ เพิ่มอีกสัก6
พี่เขาแค่เองผมเป็นคนชิม
<laughs> ส่วนนี้เป็นหมูสะเต๊ะค่ะ
ครับ
นี่และก็มีข้าวแกง แกงใต้ของร้านครัวแม่ปาร์ตี้นะคะทำวันละ50อย่างค่ะคุณผู้ชมคะ
เก่งเนาะคนที่ทำอาหารได้วันละ50อย่างนี่
50 อย่างแล้ววนออกวนออกโอ้โหเขาคิดเมนูได้ไง
ไม่เวียนหัวเหรอ ไม่ ทำไมจำได้อ่ะ
ใช่เพราะว่าขายเนี่ย40 50เองนะ
วันละ 50 อย่าง
แกงถุงอย่างเงี้ยค่ะขายไม่แพง และเนี่ยค่ะก็เป็นน้องปาร์ตี้ซึ่งเป็นลูกชายคนเดียวของคุณแม่ก็เลยเรียกว่าครัวแม่ปาร์ตี้
อ๋อ
น้องปาร์ตี้นี่เป็นชื่อลูกชาย
ครับ
แล้วคุณพ่อก็ชอบปาร์ตี้แต่ว่าไม่ได้ปาร์ตี้มาตั้งแต่มีโควิดนะ <laughs> แต่ว่าก็ลูกชายก็โตแล้วแหละนะคะเนี่ยค่ะ
อาหารเขาน่ากินมากดูฮะ
ใช่อร่อยด้วยนะคะ
อันนี้แกงหอยหอยอะไรนะหอยแครงใส่ใบชะพลูผมจำได้
แกงหอยชะพูใช่ไหม
อันนี้เป็นแกงปลาหมึกไอปลาดุก
อันนี้แกงเขียวหวาน
แกงปลาดุกอันนี้แกงเขียวหวานไก่นะฮะ อุ้ยน่ากินท่านผู้ชมครับแกงไตปลา
ใช่ ค่ะ
แกงมัสมั่นไก่นะครับ
ค่ะ
แกงส้มปลาทับทิม
ปลากระพง
ปลากระพง
อันนี้กระดูกอ่อน
อันนี้เนี่ยเขาเรียกอะไรนะแก
คั่วกระดูกอ่อน
งคั่วกระดูกอ่อนหมูเขาบอกว่าอันดับหนึ่งเลยขายยอดขายดีมาก
ใช่เป็นเมนูยอดฮิต
เจ้าของร้านเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกแม้แต่ช่วงโควิดเนี่ยนะลูกค้าไม่ได้ตกเลย ส่วนนี้ของพี่พิทักษ์
รู้จักไหมคะ
กระต่ายมาฮิจันพี่พิทักษ์แกเป็นศิลปินนะครับค่ายรถไฟดนตรี
ค่ะ
แกก็บอกว่าช่วงที่ผ่านมาโควิดแกก็มีความสามารถด้านการทำคอหมูอบโอ่งไก่อบโอ่งแกก็มาเปิดร้านข้างๆเนี่ยนะ
เป็น
ขายส้มตำด้วย
แกเป็นคนบุรีรัมย์นะคะแกก็คอหมูอบโอ่งอร่อยมากนี่ค่ะท่านนี้นะคะ
นี่พี่พิทักษ์
กระต่ายไม้จันนะคะเจ้าของเพลงเอาฟังเสียงเพลงหน่อยไหมคะ
มี
ไม่รู้
ร้องเพลงไหมมีร้องเพลงไหม
ว่าจะมีเสียงให้ฟังหรือเปล่าลองฟังดูลองฟังนะคะ
ฟังหน่อยฟังหน่อยฟังหน่อย
พอดีช่วงโควิดก็เลยมาทำมาเป็นรายได้เสริมนะครับ ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีงานอะไรเลย
ครับผมแต่ถ้ามีงานก็ยังออกงานได้สบายเพลงไม่ได้ลืมนะฮะ
ครับ ยังออกงานอยู่เหมือนเดิมครับ ไม่ได้ลืมครับผม
โชว์ให้ฟังหน่อยสักนิดหนึ่งฮะเพลงของพี่พิทักษ์ฮะ
กระต่ายไม้จันว่าสักวันคงร่วงลงมา อยากเอื้อมมือโน้มกิ่งขวา ลงมาจูบเดือนเย้ยดา
เอ๊
ขอบคุณครับ
เสียงดีมากไม่ตกเลย
ผมชอบเปิดเพลงนี้นะ
ใช่ตอนที่จัดอยู่ตอนเช้า FM 95
จัดลูกทุ่งมหานคร
มันจะมีเพลงเพื่อชีวิตฮิตไม่เลิกใช่ไหม
ใช่
เพลงนี้เปิดบ่อยมากและเพิ่งจะได้เห็นตัวจริงพี่พิทักษ์นะคะอยู่ค่ายรถไฟดนตรีก็ให้กำลังใจสู้ๆกันไปนะคะ ในร้านนะคะก็มีขนมตาแตก คือ ขออภัยตาบอดไม่ใช่ตาแตก คืออย่างนี้ค่ะพี่แม่ครัวแม่ปาร์ตี้เนี่ยเขาเปิดให้ลูกค้าที่ทำขนมเป็นเอามาฝากขายได้น่ารักมากนะคะมีน้ำใจอร่อยไหมคะพี่กำภูคะ
อร่อย
ขนมตาบอดนะคะ
ผมก็เพิ่งเคยกินแต่กินแล้วตาไม่บอดนะครับ
ไม่อันนั้นเป็นความรักเข้าตา
กินแล้วตาใส เลย
ใช่ค่ะนี่เป็นของลูกค้าที่เอามาฝากขายนะคะ
ครับ
ส่วนนี้เป็นถั่วงอกดองเขาเรียกว่าดองเปรี้ยวๆค่ะเอาไว้ทานกับขนมจีนแล้วดูขนมขนมจีนน้ำยาน้ำพริก
อันนี้ขนมจีนน้ำพริก ขนมจีนแกง ขนมจีนอะไรเนี่ย
อันนี้ยาป
น้ำยาปู
ู
น้ำยาป่าน้ำยาปูนะฮะ
ใช่ ค่ะค่ะ
อุ้ยเขาหลากหลายไปหมดท่านผู้ชมครับ
ใช่และที่สำคัญนะคะ
ต้องแวะไปสัมผัสเองอ่ะ
ที่สำคัญทานเสร็จแล้วนะคะผักฟรีและมีขนมหวานให้ฟรีด้วยวันละ2อย่างขนมหวานนี้ถ้าเราไปซื้อต้องมี20 25
เขาบังคับเลยนะบอกว่าถ้าไปทานต้องทานผักให้หมดถาดนี้ค่อยกลับ
ไม่ใช่ <laughs> ก็จุกสิคะ
ตายพอดีนะฮะ
ผัก <laughs> เยอะเกิน
โอ้แต่อาหารปักใต้นี่นะเขาผักมาเยอะจริงๆนะ
ใช่
สายเขาเรียกว่าสาย
สาย healthy
สอสายสอ
อะไรสอ
สายสอก็คือสายสุขภาพนะฮะ
อ๋อ
ถ้าสายฝอนี่ก็คือ
สายฝรั่ง
สายฝรั่ง
<laughs> อันนี้อะไรคะเรียกถูกยัง
อันนี้เขาเรียกว่า
ไม่ใช่
ต้นเอาลืมอีกแล้ว
อ่ะ <laughs> กระโดนไม่ใช่กระโดน
ไม่ใช่ อะไรอ่ะ
อันนี้มันปู
อันนี้มันปูอันนี้มันปู
อันนี้มันปู
แต่ไอ้เมื่อสักครู่เนี่ยไม่ใช่
ไอ้ที่มือซ้ายคุณน่ะไม่ใช่มันปูแต่คุณเรียกเป็นมันปูมาตลอด
แม่มันต้นอะไรอะผมลืมอีกแล้ว
ดิฉันก็ลืมด้วย ไม่เป็นไรค่ะก็แวะไปได้นะคะตอนนี้
ต้นอะไรอินโดเนี่ยหรืออะไรสักอย่างนึงหรืออินเดียเนี่ย
อินโดใช่ใช่
อินเดียป่ะ
มีคำว่าอินโด
จำลืมละ
นี่ค่ะก็เป็นอาหารที่ ราคาไม่แพงนะคะ40 50เอาละ
ครับ
เจ้าของ เขาเรียกมะตูมแขก
มาตูมแขกแล้วอินเดียมาจากไหน <laughs>
<laughs>
มาตูมแขก มาตูมแขกนะครับนี่ฮะ
โอ้โห ดูเนื้อดูเนื้อ
โอ้ยดูนะครับท่านผู้ชมครับนี่กินยั่วน้ำลายกันให้เห็นเลยนะ
หมูอบโอ่งดูน้ำจิ้มของพี่พิทักษ์ คุณกำภู
กินยั่วน้ำลาย
กินจนสิวขึ้นเลยอ่ะคิดดู
นะครับ โอ้ช่วงนี้เป็นอันนี้เป็นสิวหนุ่มจ้าคุณรัชนี
ค่ะหนุ่มมากเลยนะคะ
สิวหนุ่ม
ทำไมดิฉันกินได้ทุเรศมาก <laughs> คำใหญ่มาก
คุณก็ว่าไป ก็จะได้รู้ไง
ค่ะค่ะ
ครับ
และต่อไปนี้ค่ะเป็นภาพที่ครัวแม่ปาร์ตี้เขาเก็บไว้ตอนมาร่วมกิจกรรมลูกทุ่งมหานครนะคะ
เขาเป็นแฟนลูกทุ่งมหานครเรานะฮะ
และสองหนุ่มสาวนี้เป็นใคร นี่หน้าตัวเองเป็นอย่างนี้
คุณอันนี้น้าคุณเหรอเขาเป็นน้าคุณใช่ไหมแล้วมายืนข้างๆผมได้ไงอ่ะคุณรัชนีคุณลองเล่าที่มาสิว่า
จำได้จัดรายการลูกทุ่งมหานครปีที่2เนี่ยอันนี้ปาร์ตี้ตอนนั้นให้แต่งคาวบอยแล้วเขาก็ทำผมดิฉันหยิกๆนะคะสายฝอสายฝอปรากฏว่าไม่มีฝรั่งมามองสักคนเลย
สายเลงฝรั่งว่างั้น
แต่หน้าตานี่แบบว่าดูไม่จืดเลยนะคะ
ตอนแรกผมนึกว่าน้าคุณนะ
แก่มากเลยล่ะ
ผมนึกว่าน้าคุณรัชนีมาก
10 ปีแล้วนะ10 กว่าปีแล้วนะน่ะ
โอ้ครับ
พี่เขาน่ารักมากเก็บภาพได้ดีๆนะคะ